สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้กะเดือนเพ็ญกะสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ กะอย่าลืมนะคะ ชมคลิป 2 นาทีขึ้นไปก่อนเม้น เม้นตามเรื่องราวในคลิปเนาะค่ะเนาะ จ้า แล้วก็มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 24 กันยายน 2563 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดีนะคะเนาะ ท้องฟ้าโปร่งมากจ้ะ ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าโปร่งนะคะ เพื่อนๆ คะ เห็นไหมคะ ฟ้าโปร่ง ฟ้าเปิดเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ คะ จ้ะ มาเข้าเรื่องของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เดือนเพ็ญก็เตรียมเสบียงบุญเช่นเดิม คืออันทุกเช้านั่นแหละค่ะ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 2563 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 11 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดือน 11 นะคะ ตามอันปฏิทินของไทยคือเดือน 11 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่อันของอันฝรั่งเพิ่นกะเดือนยังเป็นเดือน 9 อยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขึ้น 7 ค่ำเดือน 11 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 24 กันยายน 2563 วันพฤหัสเนาะจ้ะเนาะ ก็เช่นเดิมทุกวันค่ะ เตรียมคือเก่านะคะ มีหยังแหน่ว่าตี้มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เสบียงบุญของเดือนเพ็ญที่เตรียมไว้คือ นี่ค่ะ มื้อนี้ทอดปลาทูนะคะ ได้ตัวน้อยค่ะ มื้อนี้ปลาทูแม่กลองนะคะ แต่ว่าบ่หน้างอบ่คอหักนะคะ เพราะว่าเพิ่นตัวน้อย เพิ่นก็เลยอยู่ในเข่งได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยหน้าบ่งอคอบ่หัก <laughs> แล้วก็แจมมาคือกุนเชียงนะคะ เพราะว่าปลาทูเพิ่นอันมันน้อยเนาะค่ะเนาะ มันอันตัวน้อย ได้ตัวน้อยมา ตัวใหญ่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ได้ตัวน้อยมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต่อมาค่ะ กะข้าวนะคะ ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คือทุกมื้อเนาะค่ะ พอเพิ่นฉันแล้วๆ เนาะค่ะเนาะ ฉันข้าวฉันหยังเรียบร้อยค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ คะ นี่ค่ะ คือนมค่ะ ว่ามื้อนี้นมเปรี้ยวตราดัชมิลเนาะค่ะเนาะ นมเปรี้ยวตราดัชมิล แล้วก็นี่ค่ะ นางเอก นางเอกพระเอกเหมือนเดิม คือบักม่อนไข่นะคะเนาะ นี่เห็นบ่คะ นี่ก็ได้งามคือเก่าเนาะ เอายุงค่ะยุง เห็นบ่คะเพื่อนๆ คะ ได้งามงามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เสบียงบุญเป็นของหวานของเดือนเพ็ญ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของน้ำของหวานก็ได้นะคะเนาะ แต่ว่าเป็นตัวแทนของน้ำนั่นแหละค่ะ นะคะ เห็นบ่คะ ของหวานของเดือนเพ็ญนะคะเนาะ ที่เตรียมในเช้ามื้อนี้ กะทุกคนกะขอให้รับบุญกับพร้อมๆ กันกับเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะเนาะ ให้ได้เป็นยูทูบเบอร์เร็วๆ เนาะค่ะเนาะ ได้ทรัพย์หลายๆ ได้สมมงเร็วๆ เนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อาจสิมืดแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ ปรับให้ขึ้นอีกจักหน่อยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ คือเสบียงบุญที่เดือนเพ็ญเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ มีปลาทู มีกุนเชียง มีทอดปลาทู มีกุนเชียงนะคะ ของแห้ง เน้นของแห้ง ที่หลายคนอาจสิสงสัยนะคะ ว่าเดือนเพ็ญเฮ็ดคือเฮ็ดได้บ่หลายอย่าง เดือนเพ็ญเฮ็ดแนวกินบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเนาะ เดือนเพ็ญออกตัวไว้ก่อนเลย เดือนเพ็ญเฮ็ดได้บ่หลายอย่าง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเน้นสรรของแห้งๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ ของแห้งๆ ของทอดอีหยังซี้ค่ะ ผัดกะผัดแห้งๆ อีหยังซี้ แกงกะอย่าใส่น้ำหลาย อีหยังประมาณจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่เดือนเพ็ญพัดถนัดแนวนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยมีไผเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า <coughs> มันกะ ส่วนมากเพิ่นสิ ทางภาคอีสานเพิ่นสิเฮ็ดแกงอิหยังซี้ แกงอ่อมจั่งซี้ค่ะ แกงหน่อไม้ แกงเห็ด ซุปบักเขือ ซุปหน่อไม้อิหยังซี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ คือของทางภาคอีสานเนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้เดือนเพ็ญก็เลยเฮ็ดแตกต่างแหน่จักหน่อย อาจสิมีไก่ต้มน้ำปลา หมูต้มน้ำปลา หมูผัดซีอิ๊วอิหยังซี้นะ หมูกระเทียม ไก่กระเทียมอิหยังซี้เนาะค่ะเนาะ ทอดปลานิลแหน่ ทอดปลาทูแหน่อิหยังซี้ค่ะ สลับเปลี่ยนกันไปนะคะ เพราะว่าเดือนเพ็ญก็เฮ็ดแนวกินบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเนาะ ขอออกตัวไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเสบียงบุญวันนี้ที่เดือนเพ็ญเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ จ้า ขอให้ทุกคนผ่านพ้นบททดสอบกับพี่ยูให้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเก่าค่ะ เดือนเพ็ญก็ทรัพย์หายคือเก่า ชั่วโมงหายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อาจสิลดลงจากหายลดลง แต่ว่าก็หายเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า